สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับ cocofarm ครับเกษตรเรื่องง่ายๆครับ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆปลูกผักสวนครัวตัวหนึ่งนะครับ เป็นผักที่เราใช้กันทุกวันนะครับ โดยเฉพาะกับข้าวที่เราจะทำให้กับเด็กๆนะครับ จะต้องใส่เดี๋ยวนี้ทุกครั้งไปนะครับ นี่ครับ หอมครับ หอมแดงเรานี่แหละครับ เดี๋ยวจะมาปลูกกัน ปลูกเอาไว้ เอาไว้แกงจืดนะครับเอาไว้ผัดเอาไว้อะไรเงี้ยใช้ได้หมดเลยนะครับ แต่ผมอยากจะถามเพื่อนๆนิดนึงว่าปกติแล้วอะถ้าเพื่อนๆจะปลูกหอมอะปกติหอมหนึ่งหัวครับ หอมหนึ่งหัวอย่างเงี้ยนะครับอ่าเพื่อนๆปลูกแล้วอะได้กี่ต้น ผมว่าปกติแล้วนะครับ หอมหนึ่งหัวเนี่ยจะได้หนึ่งต้นหรืออย่างมากไม่เกินสองใช่ไหมครับ เพราะว่า ถ้าในหัวเนี่ยถ้ามันมีมีกลีบอยู่เนี่ยมันก็จะมีกลีบกลีบหนึ่งมันก็จะงอกมาได้อีกต้นหนึ่งนะครับ ซึ่งจะเป็นสองต้นอยู่ในลูกเดียวกันนะครับ แต่วันนี้ผมจะมา อาบอกเทคนิคดีๆในการปลูกหอมหนึ่งหัวเนี่ยให้ได้สี่ต้นหรือมากกว่าสี่ นะครับ แล้วก็ยังมีทริคดีๆในการปลูกด้วยนะครับ เพราะว่าปกติแล้วอ่ะเวลาเราปลูกหอมอ่ะปัญหาหลักของเราเลยคือ หอมมันจะเน่า ใช่ไหมครับ และยิ่งถ้าเราผ่าเนี่ย มันก็ยิ่งเป็นการเร่งให้มันเน่าเร็วขึ้น ถูกไหมครับ เดี๋ยวนี้ผมมีทริคดีๆมาบอกกันว่าว่าอ่า ปลูกยังไงให้ได้สี่หรือมากกว่าสี่แล้วก็ปลูกยังไงไม่ให้เน่านะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ โอเคครับอ่าเริ่มเลยนะครับโอเคอุปกรณ์ที่เราจะใช้อะนะครับ ก็จะมีอ่าหลักก็คือจะเป็นหัวหัวหอมแดง อันนี้ผมเอาสองหัวนะครับ เอามาสองหัวอ่าอันนี้ผมเอามาทำเป็นเป็นเขียงนะครับ แล้วก็ อ่ากล่องนี้เอาไว้ใส่ตอนผ่าเสร็จแล้วนะครับ มีดพร้อมนะครับ ที่สำคัญที่ผมบอกว่าเป็นทริคอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้ครับ นะครับอ่าไม่ใช่ยาฉีดกันกันยุงนะครับ พอดีผมเอาขวดมันมาล้างขวดสะอาดแล้ว ข้างในเนี่ยผมเอาน้ำปูนใส ใส่ไว้ครับ น้ำปูนใสเนี่ยครับน้ำปูนใสน้ำปูนใสกินหมาก หรือว่าน้ำปูนใสที่เขาไว้ทำขนมอะครับ ผมเอามาใส่ไว้นี้นะครับอ่าเดี๋ยว มาดูกันว่าผมเอาใส่ไว้ทำอะไรนะครับ แล้วเอามาใช้ตอนไหนนะครับผม โอเคนี่เรามาจัดการกับหอมก่อนเลยครับ นี่อันดับแรกก็คือ แกะไอ้ที่มันเป็น ไอ้แห้งๆครับออกก่อนตรงตัว ตัวรากมันตัดรากเก่าครับ ที่มันแห้งๆออกให้หมดเลย นะครับ เนี่ยนะครับแล้วด้านบนโอเคด้านบนปาดนิดนึงครับ นี่นะครับ ปาดแค่นี้พอ นะครับ เสร็จแล้วก็ผ่าเลยครับ ปกติเวลาเพื่อนๆผ่าหอมใช่ไหมครับ ผ่าหอม แต่หลายคนบอกว่าโอเค พอเสร็จแล้วก็ผ่าเลย แล้วก็เตรียมไปปลูกนะครับ ใช่ครับผ่าแต่ว่าผมแนะนำนิดนึงนะครับ เวลาผ่าให้คว่ำด้านนี้ครับ ผ่าด้านที่มีราก นะครับ พยายามผ่าให้ติดราก สมมติเราต้องการจะผ่าเป็นสี่ชิ้น คือเวลาผ่าหอมเพื่อจะปลูกนะครับ แนะนำว่าอย่าผ่าเป็นชิ้นเล็กมากนะ เพราะว่าถ้ายิ่งเป็นชิ้นเล็กอ่ะ โอกาสที่มันจะเน่าสูงมาก นะครับผม อันนี้ผมจะผ่าแค่สี่ก่อนแล้วกันนะครับ ใครอยากจะลองเป็นแปดหรือเป็นอย่างอื่นก็ก็ไปลองได้ครับผม อันนี้ผมผมเอาแค่สี่ก่อน เวลาผ่าให้ติดรากมันด้วยนะครับ หอมมันจะปลูกขึ้นอ่ะ มันต้องติดรากไปด้วยนะครับ ถ้าผ่าด้านผ่าทางด้านบนเนี่ย โอกาสที่เราจะเห็นว่ามันจะติดรากหรือไม่ติดรากในโอกาสมันน้อยนะครับ โอกาสมันน้อยที่ว่ามันจะได้รากไปเยอะ เราผ่าจากด้านหลังครับ จากด้านด้านตรงตรงโคนมันเนี่ยครับ ผ่าเลย อ่า อย่างนี้ ตรงกลางใช่ไหมครับ ผ่าเลยครับ เราก็จะได้มาสี่แล้วนะครับ ซึ่งแต่ละอันก็จะมีรากด้วย มากน้อยไม่รู้แล้วแต่ แต่ว่ามีแน่ๆ เห็นไหมครับ เสร็จแล้ว อันไหนที่มันลอกออกให้ลอกไปเลยครับ อันนี้ นะ นะครับ อืม ลอกออกก่อนเพราะตัวนี้แหละ มันจะพาให้เน่านะครับ เดี๋ยวพอเราปลูกเสร็จเราต้องรดน้ำ อันนี้ผมโดนน้ำแป๊บเดียวอะ เดี๋ยวมันเน่าเลย นะครับ นะครับ โอเค อันนี้เตรียมไว้ก่อน เดี๋ยวเราผ่าทั้งสองอันเลย นะครับ โอเค เรียบร้อยครับ เสร็จแล้ว นี่ครับ เหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้ ตัว น้ำปูนใสจะออกมา เอามาฉีดครับ เนี่ยนะครับ มัน มันง่าย พ่นเลย โอเค เสร็จแล้วผมตั้งไว้ก่อนนะครับ เอามาใส่นี้ โอเคเดี๋ยวตามมันแห้งแล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมดินกันก่อนครับ โอเคครับอ่าดินก็ผมก็ใช้ดินดินปลูกเลยที่ซื้อมาเป็นถุงๆเลยนะครับโดยไม่ได้ผสมเพิ่มเพราะผมใช้แค่ไอตัว หอมแดงเท่านั้นนะครับโอเคแล้วอันนี้ผมเอาแค่สี่สี่ถุงก่อนนะครับเดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวผมก็ทำต่อทีนึงนะครับเสร็จแล้วก็เอามาเลยครับเสร็จแล้วก็รดน้ำก่อนครับ นะครับเสร็จแล้วก็เอาหอมปักไปเลยครับ ครับเสร็จแล้วก็รดน้ำอีกครั้งครับ นี่นะครับหลังจากนั้นก็เก็บไว้ที่ร่มครับโดนแสงได้ไว้ข้างนอกนี่แหละนะครับอ่าไว้ประมาณ สามสี่ วัน วันที่สี่ก็จะเริ่มแตกแล้วนี่ครับ เดี๋ยวผมจะเอาที่ผมทำตั้งไว้นะครับ นี่นะครับ นี่ อันนี้ผมทำไว้น่าจะวันนี้วันที่สี่แล้วครับวันที่ห้าโทษทีครับวันนี้วันที่ห้าแล้วนะครับ เนี่ย นะครับไม่เน่า นะครับไม่เน่าด้วย รดน้ำวันละครั้งครับ ครับวันที่สามผมก็ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผสมน้ำรดนิดนึงนะครับ นี่นะครับ จากนี้ก็ถ้าใครจะไปย้ายลงลงกระถางใหญ่ก็ได้หรือจะไว้ในนี้ก็ได้แล้วก็ตัดได้มันจะตัดได้ประมาณสามรอบมั้งครับสามรอบอ่าในตัวหัวมันก็จะเน่าหมดละ นะครับ โอเคหากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับและอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมจะนำมาเสนอในโอกาสต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
อ๋อหนูไม่ได้อยากกิน มันแค่มันคือของคนอื่นหนูชอบกินเงาะ มันแค่หมดเลยไม่ หนูงงคืออะไรวะอันนี้ เงาะว่าสีอะไร อ๋อ